สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าตัวเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้พบเจอกับความรักในรูปแบบไหนเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่มีอะไรที่อยากจะบอกกับเราในเรื่องนี้บ้างมีไพ่เลือกสามกองนะคะตั้งสมาธิก่อนแล้วก็เลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกแรกของเรามากที่สุดให้เลือกโดยใช้ความรู้สึกในอกไม่ใช้ความคิดพิจารณานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าในเรื่องความรักเนี่ยมีอะไรที่เราจำเป็นต้องรู้บ้างโอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าความรักของเราเนี่ยจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนกันนะ อืม New Love เราจะได้พบกับความรักครั้งใหม่ อืม Talk to someone you trust ซึ่งความรักครั้งนี้ จะเป็นความรักที่เราสามารถไว้วางใจเขาได้ เขาจะเป็นคู่รักที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นที่ปรึกษาที่ดี ที่เรารู้สึกว่าอ่าพอเรามีปัญหาเนี่ยเรากล้าจะเปิดอกพูดคุยกับเขากล้าจะขอคำปรึกษาจากเขาเห็นเขาเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทคนหนึ่งไม่ใช่เป็นแค่เพียงคนรักเท่านั้นเราจะได้เจอคนคนนั้นแน่นอน อืม The Emperor เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูง มีระบบระเบียบในชีวิตมีความเหมือนกับ mature มีวุฒิภาวะอืมเราจะได้เจอคนคนนั้นความรักของเราจะเป็นไปในทิศทางนั้น อืม The World Reverse ความหมายคืออะไร อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีที่เราเคยเจอมา เราจะไม่ได้กลับเข้าไปในแพทเทิร์นนั้นอีก แปลว่าคนคนนี้จะดึงเราออกมาจากภาพความทรงจำที่ไม่ดีประสบการณ์ลบๆ เรื่องแย่ๆที่เกี่ยวข้องกับความรัก เพราะว่าเขาจะเป็นคนในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบในอดีตอะ อืม Seven of Pentacles เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นผลจากการเหมือนทุ่มเททำอะไรบางอย่างในอดีตของเราอะเช่นแบบทุ่มเทเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุ่มเทลงทุนทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เราได้รับความรักที่ดีอะเราก็จะได้รับความรักนั้น อืม เพราะนั้นเนี่ยเราจะได้รับสิ่งที่เรารอคอยแน่นอนเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องให้เวลากับตัวเอง อย่าเพิ่งไปคิดว่าเราจะต้องรีบมีตอนนี้เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องทำอะเราอาจจะยังทำมันไม่เสร็จไงแล้วพอเราทำแล้วปุ๊บเราพยายามเช่นสมมติว่าพยายามเยียวยาตัวเองให้ได้พยายามจะยืนด้วยขาตัวเองให้ได้พยายามปรับ mindset ให้ได้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เสร็จเราก็เลยต้องให้เวลาตัวเองก่อนแล้วพอมันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เจอคนคนนี้แน่นอน อืมเนี่ยเห็นไหม mature man บุคคลที่มีวุฒิภาวะเราจะได้เจอเขาเขาจะเป็นคนรักคนใหม่ของเราที่เป็นคนรักที่เราสามารถจะไว้วางใจได้อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขรู้สึกปลอดภัยเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงใจไม่ต้องตั้งคำถามไม่ต้องลังเลสงสัยว่าเขาคิดยังไงกับเราเขาจะชัดเจน อืมเนี่ยเห็นไหมเยียวยาหัวใจก่อนนะเพราะฉะนั้นเราต้องเยียวยาหัวใจก่อน ให้เวลาตัวเองก่อนยังไม่ต้องรีบร้อนอยากจะมีความรักครั้งใหม่ตอนนี้อยากให้เขามาเยียวยาหัวใจเราไม่เราต้องเป็นคนเยียวยาความเจ็บปวดบาดแผลในอดีตด้วยตัวเองอย่าไปคาดหวังว่าคนรักคนใหม่จะเข้ามาช่วยล้างทุกอย่างไปจากชีวิตเราไม่เราต้องเยียวยาตัวเองก่อน ถ้ามีความคิดความเชื่ออะไรที่เราไป เหมือนกับตีความผิดๆหรือไปทำให้เราไปดึงความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาในอดีตเราต้องเปลี่ยนแปลงเยียวยามันก่อน เช่นความเชื่อที่ว่าฉันไม่สามารถจะยืนด้วยขาตัวเองได้หรอกฉันต้องมีใครสักคนมาเป็นที่พึ่งอะไรเงี้ยทำให้เราแบบอยากจะไปคว้าใครก็ได้ที่ดูเหมือนสนใจแล้วเข้ามาในชีวิตเราเพราะเรารู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นที่พึ่งกับเราได้อย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราไม่มีสติในการคัดเลือกคนไงเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเลิกที่จะมี mindset แบบนั้นอะเหมือนกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนยืนด้วยขาตัวเองให้ได้มีความสุขให้ได้แม้ว่าจะไม่มีคู่เราก็จะเป็นคนที่เหมือนมีสติมากขึ้นเวลาที่ใครผ่านเข้ามาเนี่ยเราจะสามารถรู้ทันทีว่าเขาคือคนที่แมทชัวร์แบบนั้นหรือเปล่าแล้วเราก็จะรอเมื่อเรายังไม่เจอคนที่ใช่ ซึ่งสิ่งนี้มันก็จะนำให้เราอะไปเจอคนที่ใช่จริงๆไงถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยเราจึงไม่สามารถจะให้คนอื่นมาเยียวยาเราได้เราต้องเยียวยาตัวเองก่อน อืมเนี่ยเชื่อใจจักรวาลไม่ในตอนนี้เราจะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันดูยากเย็นเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยแค่ไหนเราก็ต้องปล่อยเป็นอย่างนั้นเพราะว่า มันไม่มีทางอื่นที่เราจะสามารถไปอยากได้คำยืนยันว่ามันต้องเกิดขึ้นจริงก่อนถึงจะกล้าที่จะทำในสิ่งที่ต้องทำได้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดอะไรอย่างนั้นอะขอให้เชื่อใจก็เพราะว่าทุกๆอย่างที่เราทำอะ ถ้าเราทำเหตุถูกผลมันก็ถูก เราไม่จำเป็นต้องไปอยากได้คำยืนยันไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าฉันต้องชัวร์ก่อนว่าฉันจะได้ฉันถึงจะกล้าทำอะไรเงี้ย ขอให้ลงมือทำก่อนเยียวยาตัวเองก่อนรักษาหัวใจตัวเองก่อนแล้วคนรักที่ดีที่จะเป็นเพื่อนรัก คนที่ให้คำปรึกษากับเราได้คนที่เราไว้วางใจได้คนที่แมทชัวร์พอมีวุฒิภาวะพอจะเข้ามาในชีวิตเราแน่นอนนี่คือชะตาความรักที่เราจะได้เจอนั่นคือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกโอเคค่ะบ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าความรักของเราจะเป็นยังไงนะ อืม relationship patterns วงจรหรือ pattern อะไรบางอย่างซ้ำๆซ้ำๆในเรื่องความรักความสัมพันธ์ Detach from the drama คนที่เลือกไพ่กองเนี้ยจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นคนที่เกิดมาอาภัพรัก มักจะเจอคนที่เหมือนเดิมซ้ำๆ คนที่มีข้อเสียเดิมๆ คนที่เข้ามาทำให้รู้สึกไม่ดีแบบเดิมๆ เรารู้สึกแบบนั้นถูกไหม เราก็เลยเชื่อว่าเนี่ยมันคือชะตาของเราที่เราอ่ะคงไม่สามารถจะมีความรักที่ดีกว่านี้ได้ละ แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกจากไพ่ detach from the drama ก็คือ ลึกๆเนี่ยถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเองอะเราจะเห็นว่าเราอะเสพติดความรู้สึกด้านลบแบบนั้น เสพติดไม่ได้แปลว่าเราชอบนะแปลว่าเราเคยชินจนไม่สามารถจะรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์รูปแบบอื่นได้ เพราะอะไร เพราะว่าต่อให้ความสัมพันธ์แบบนั้นที่มันดราม่าเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราทุกข์ใจ แต่ลึกๆเรารู้สึกเหมือนว่าเรารู้วิธีการรับมือกับมัน เช่น ถ้าเราไปคบหาคนที่ไม่ดีเนี่ย เราคาดเดาได้อยู่แล้วว่าเขาจะทำอะไรกับเรา เขาจะปฏิบัติตัวไม่ดียังไง จะไว้ใจไม่ได้ยังไง จะเป็นคนในแบบที่เราไม่ชอบตอนไหน เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราเนี่ยไปเจอคนที่ดูเหมือนอยู่ๆรักเราขึ้นมา อยู่ๆดูเหมือนจริงใจไว้ใจได้ เปลี่ยนแปลงมาจากเดิมจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ย ลึกๆเรารู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปวันไหน เขาจะเป็นอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ หรือเขารักเราจริงหรือเปล่า เขาจะเซอร์ไพรส์เราวันไหน เราไม่ชอบความรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อมีความรักดีๆผ่านเข้ามา เราก็จะรู้สึกว่า เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ฉันรู้สึกปลอดภัย หรืออาจจะรู้สึกไม่ตื่นเต้นเร้าใจด้วยซ้ำ เพราะว่า มันไม่มีเรื่องให้ต้องลุ้น นึกออกไหมแบบการที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดราม่านานๆอ่ะ บางทีอ่ะเรารู้สึกลุ้น หรือรู้สึกเหมือน roller coaster อ่ะ ตอนเนี้ยเขาไม่ดีกับเรา เขาพูดจาแย่มาก อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนเป็นอีกคนนึงมาขอโทษเราทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่ามีความหมายสำคัญขึ้นมา เราชอบความรู้สึกแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบนั้นอ่ะ แต่คนที่แบบดีเสมอต้นเสมอปลายคนที่ไม่มีอะไรมาทำให้เรารู้สึกไม่ดีเลย เป็นเหมือนเดิมทุกวันอ่ะ บางทีทำให้เรารู้สึกเหมือนน่าเบื่อ เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่แนะนำให้เราพิจารณาให้ดีอย่างซื่อสัตย์ เพราะว่ามันคือการที่เราเสพติดดราม่าแบบนั้น ไพ่จะแนะนำให้เรา detach หรือดึงตัวเองมาจากดราม่าเหล่านั้น หมายความว่าดึงความรู้สึกออกมาจากการคุ้นเคยกับการต้องเข้าไปมีดราม่าแบบนั้นอะ แล้วเราก็จะหลุดจากแพทเทิร์นแบบนั้น เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่ชะตาความรักของเรา มันคือสิ่งที่เราเลือกเองโดยที่เราไม่รู้ตัวในระดับจิตใต้สำนึก อืมนะเห็นไหม The Devil เนี่ยชัดเจน เราชอบการพาตัวเองไปผูกติดไว้กับ Devil คำว่าชอบไม่ได้แปลว่าใจเรานึกว่าฉันชอบความสัมพันธ์แบบนี้อยากจะวิ่งไปมีไม่ใช่ มันคือการชอบในระดับจิตใต้สำนึก คือจิตใต้สำนึกรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมัน คุ้นเคย ปลอดภัย รู้วิธีรับมือ ไม่ต้องกลัวว่าจากมีความสุขอยู่ดีจะถูกเปลี่ยนให้แบบต้องมาทุกข์ตอนไหน เหมือนแบบจากที่เขารักเราอยู่ดีจะกลายเป็นความเจ็บปวดที่จะรู้ความจริงว่าเขาไม่รักเราตอนไหนอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราไม่ชอบความรู้สึกแบบนั้น เราชอบความรู้สึกว่าอะถ้าจะไม่รักฉันจะไม่ดีฉันก็มาเลยตั้งแต่แรก ฉันจะได้รู้ว่าฉันจะทำไงกับความสัมพันธ์นี้ อย่างเงี้ย เข้าใจไหมมันคือในระดับจิตใต้สำนึก เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราดึงตัวเองออกมาจากการพาตัวเองไปผูกติดกับความสัมพันธ์ลักษณะนั้นน่ะ เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ ซึ่งมันไม่ใช่อยู่ๆจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในชั่วข้ามคืนแต่ว่าเราแค่ต้อง มีสติในการตามตัวเองให้ทันเวลาที่เราเริ่มเหมือน รู้ตัวว่าเรากำลังจะพาตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นด้วยความเคยชินหรือเรากำลังรู้ตัวว่าเมื่อมีคนดีๆผ่านเข้ามาเราอยู่ๆก็เบื่อเขาหรืออยู่ๆก็หวาดกลัวเขาขึ้นมาด้วยมีเหตุผลแล้วก็ไปพยายามสร้างดราม่ากับเขาเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางที่เราอยากให้มันเป็นอะ เราจะได้ระวังตัวเองให้มาก อืม อืม King of Cups Reverse เนี่ย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเราก็คือ เราต้องตามอารมณ์ตัวเองให้ทัน เพราะบางทีเราคิดว่าเราอะรู้ทันอารมณ์ตัวเองเราพยายามแล้ว แต่มันก็ยังเป็นแบบเดิมเราเชื่ออย่างนั้นใช่ปะแต่ในความเป็นจริงอะเรายังตามไม่ทันความรู้สึกของตัวเอง มันจึงเป็น King of Cups Reverse ไง เพราะว่าในมุมของเราอะเราเชื่อตัวเองเป็น King of Cups ใช่ปะฉันอะเข้าใจตัวเอง ฉันตามตัวเองทันหมด ฉันรู้เรื่องความรักหมด รู้ข้อมูลทุกอย่าง พยายามทุกอย่างแล้ว แต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะเพราะนั้นเนี่ย ฉันก็เลยอยากจะตีความฟันธงไปเลยว่ามันน่าจะเกิดจากชะตาของฉันแหละฉันคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว ไม่จริง ความเป็นจริงคือเรายังไม่ได้ตามทันตัวเองทั้งหมด เพราะเราบางทีก็หลับตาข้างหนึ่งมองไม่เห็นพฤติกรรมบางอย่างของตัวเอง เหมือนเข้าข้างตัวเองมากเกินไปพูดง่ายๆเพราะนั้นเนี่ยเราต้องกลับมาทบทวนตัวเองอย่างซื่อสัตย์เพื่อให้เราหลุดพ้นจากดราม่านี้ แล้วเราก็จะมีความรักที่ดีได้ อืมเห็นไหมถ้าเราทำได้แสงสว่างก็จะมา เราก็จะเจอความสดใส แล้วก็จะเจอความรักที่ดี เมื่อเราเจอความเหมือนกับกระจ่างในความคิดตัวเองว่า อ๋อ ฉันเป็นแบบนี้นี่เอง อย่างเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราในตอนนี้ยังไม่ต้องไปรีบร้อนมีความสัมพันธ์อะไรกับใครทั้งนั้น หรืออย่าไปโทษความสัมพันธ์ที่มันผ่านเข้ามาหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะฉันมีชะตาที่ไม่ดีอะไรเงี้ยอย่าไปคิดงั้นให้คิดซะว่ามันก็เป็นแค่บทเรียนที่สอนให้ฉันกลับมาทบทวนในเรื่องนี้เพื่อที่ฉันจะได้ดึงสิ่งที่มันหยั่งรากฝังลึกออกมาซะแล้วเป็นคนใหม่ที่เชื่อว่าตัวเองสามารถมีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีขึ้นได้ อืมเห็นไหมระวังสิ่งน่าดึงดูดอะสิ่งที่น่าดึงดูดสำหรับเราก็คือดราม่าทั้งหลายอะเราชอบความรู้สึกแบบนั้นชอบคนที่ดูชัดเจนว่าไม่จริงใจไม่แคร์เราอย่างเงี้ยชอบคนที่แบบไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ทีหลังว่าเขาจากรักเราจะเปลี่ยนเป็นไม่รักเราเมื่อไหร่จากดูจริงใจซื่อสัตย์จะนอกใจวันไหนอย่างเงี้ยระวังสิ่งน่าดึงดูดอืมเก็บเกี่ยวผลลัพธ์เพราะว่าผลลัพธ์ที่เราได้อะมันก็ตรงตามสิ่งที่เราอะเลือก pattern มันเข้ามาในชีวิตเราเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่ดีเราก็ต้องเริ่มต้นเปลี่ยนทัศนคติตรงนี้ก่อนอืมเนี่ยอย่ากักขังตัวเองไว้ใน mindset นี้เห็นปะอย่ากักขังตัวเองไว้ในความคิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้คือชะตาของฉันฉันออกไม่ได้หรอกฉันต้องเป็นอย่างเงี้ยไปแหละไม่จริงเพราะว่าจริงๆแล้วเราแค่เหมือนกับจิตใต้สำนึกมันเคยชินกับการรับมือสถานการณ์แบบนี้มันก็เลยอยากจะพาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มากกว่าสถานการณ์อื่นที่มันแบบเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่ไม่คุ้นเคยเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ฉะนั้นเราต้องระวังตัวเองอย่างมีสติค่อยๆดึงตัวเองออกมาทีละนิดทีละนิดอย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องเปลี่ยนในชั่วข้ามคืนเพราะบางอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายอืมสิ่งที่เราคิดเชื่อมาตลอดเนี่ยบางทีมันหยั่งรากฝังลึกมันอยู่กับเรามาเนิ่นนานมันเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วเพราะนั้นจะให้เราอยู่ๆมาเปลี่ยนเป็นความคิดอีกอย่างนึงทันทีอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเราต้องเข้าใจตัวเองด้วยเห็นใจตัวเองด้วยให้อภัยตัวเองด้วยแต่ว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยขอให้เรามีสติค่อยๆดึงตัวเองออกมาทีละนิดทีละนิดในเวลาที่เราตามตัวเองทันก็พอแล้วเราจะมีความรักที่ดีนั่นคือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกโอเคค่ะบ๊ายบายโอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าความรักของเราจะเป็นยังไงนะ ว้าว True Love เราจะได้พบกับรักแท้ อืม Grief and Loss แต่ว่าเราจะต้องผ่านการสูญเสียซะก่อน เช่นเราอาจจะต้องเลิกรากับใครบางคน จะต้องเจอสถานการณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกเสียใจเสียดายผิดหวังในเรื่องความรักอะไรเงี้ย เราต้องเจอสถานการณ์นั้นซะก่อน ความรักที่เป็นรักแท้ถึงจะเข้ามา อืม Temperance เนี่ย ความรักครั้งใหม่เนี่ยจะเป็นความรักที่ทำให้เรากลับมาสู่สมดุล มีชีวิตที่ balance มากขึ้น ไม่ต้องไปคอยอยู่ในดราม่าทั้งหลาย ไม่ต้องไปคอยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเหน็ดเหนื่อยตลอดเวลา เราจะอยู่ในจุดที่แบบมีความสมดุล มีความพอดี มีความกลางๆอย่างสันติอะนึกออกไหมเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่หวือหวา แต่ว่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้เรารู้สึกถึงการเป็นที่รัก รู้สึกถึงการอบอุ่น รู้สึกถึงความปลอดภัยอย่างเงี้ย อืม Knight of Cups Reverse ความหมายที่ไพ่ต้องการจะบอกคืออะไร คือในอดีตเนี่ย เราเป็นคนที่เข้าใจความรักผิดไป เราเข้าใจความรักว่าความรักเนี่ย มันคือการที่ใครสักคนสนใจฉัน ทุ่มเทความรักให้กับฉัน ดูแลฉันดั่งเจ้าหญิงเจ้าชาย อย่างเงี้ย เห็นฉันเป็นนางในฝัน เห็นฉันเป็นชายในฝัน เราเชื่อว่านั่นเรียกว่าความรัก มันก็เลยทำให้เราหลงไหลคนที่มีภาพลักษณ์แบบนั้นอะ คนที่แบบปากหวานกับเราทุ่มเทความรักทุกอย่างให้เราโยนทุกอย่างลงตักเราโดยที่เราไม่ต้องร้องขอ มันคือการ love bomb ใส่ นึกออกไหม เราก็เลยเหมือนกับไปติดอยู่ในกับดักนั้น จนเชื่อว่าเนี่ยคือความรักในฝันของฉัน แล้วพอคนคนนี้เขา ไม่ได้สิ่งที่เขาปรารถนาจากเราหรือได้ไปจนพอแล้วอ่ะเขาก็ดึงทุกอย่างกลับไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นคนละคน ซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้เราย้อนกลับมาโทษตัวเอง เพราะเรามีความรู้สึกว่า เมื่อก่อนอ่ะเขาเคยดีกับฉัน มันเกิดจากการที่เขาน่าจะเห็นว่าฉันเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับเขาเป็นผู้หญิงในฝันของเขาเป็นชายในฝันของเขา แล้วพอเขาคบฉันไปเรื่อยๆเนี่ยเขาคงเห็นความจริงว่าฉันไม่ได้ดีขนาดนั้น เขาก็เลยเลิกรักฉันแล้ว ความผิดมันน่าจะอยู่ที่ฉัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะ เข้าไปในชีวิตเขาใหม่ อยากจะไปดึงเขากลับมา อยากจะพิสูจน์ตัวเองกับเขาว่าเราอะดีนะ เราเป็นคนที่เขาสามารถรักได้ เพราะเราเชื่อว่าการกระทำที่เปลี่ยนไปของเขา มันเกิดจากตัวเรา แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ เขาตั้งใจ love bomb ใส่เรา เขาเรียกสิ่งนั้นว่าการ love bomb เขาตั้งใจ love bomb ใส่เรา เพื่อให้เขาได้รับสิ่งที่เขาต้องการ ฉะนั้นเมื่อเขาทำเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาได้มันไปแล้ว หรือเขาทำยังไงเขาก็ไม่ได้สักทีอ่ะ เขาจึงดึงทุกอย่างกลับไป และทำให้เรารู้สึกสับสน ถูกไหม ซึ่งบทเรียนเหล่านี้มันทำให้เราเข้าใจความรักมากขึ้นว่าเนี่ยไม่ใช่ความรัก จนมันทำให้เราเนี่ย balance ความคิดตัวเองได้ แล้วทำให้เราเลือกความรักที่ไม่ต้องหวือหวา ความรักที่เขาเนี่ยไม่ต้องหวานใส่ฉันตลอดเวลา ไม่ต้องพูดจาเหมือนกับฉันเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงในฝันของเขา เขาเป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่เขาเนี่ยรักฉันห่วงใยฉันจริงๆ หวังดีกับฉันจริงๆ เราจะเริ่มเลือกถูกมากขึ้นว่าความรักที่แท้จริงคืออะไร นึกออกไหมเนี่ยคือสิ่งที่ไพ่บอก อืมเนี่ยเฟฟสอนแล้วเราก็จะหลุดพ้นจากความรู้สึกเจ็บปวดหัวใจในเรื่องความรักเนี่ยแน่นอน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราในอดีตที่ทำให้เราสูญเสียความรักไปอ่ะมันคือสิ่งที่ดีแล้วที่มันควรเกิดขึ้นเพื่อสอนเราใหม่ในเรื่องคำนิยามของคำว่าความรัก มันจะทำให้เราเลือกคนถูกมากขึ้นทำให้เรารู้ว่าอ๋อความรักที่แท้จริงคือ คนที่เขาใส่ใจฉันคนที่เขา หวังดีกับฉันคนที่เขาไม่คิดทำร้ายฉันไม่ได้หวังประโยชน์จากฉันจนทำให้ฉันกลายเป็นคนที่รู้สึกมันถูกหลอกใช้อ่ะ ซึ่งเราจะสัมผัสได้ถูกไหมเพราะว่าในอดีตเนี่ยเรารู้แล้วว่าการที่เราถูกใครสักคนหลอกใช้ด้วยการมันเลิฟบอมใส่แล้วพอไม่ได้ที่เขาต้องการเขาก็ไปเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าเราเลิกโทษว่าสิ่งนั้นมันมีต้นเหตุมาจากตัวเราเราจะเห็นความจริงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย เพราะมนุษย์ทุกคนน่ะไม่มีใครสมบูรณ์แบบนึกออกไหมการที่เราบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาน่าจะเห็นว่าฉันมีข้อดีร้อยแล้วพอเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าฉันมีข้อดีแค่เจ็ดสิบเขาก็เลยเลือกที่จะไปจากฉันเพราะฉันดีไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะมนุษย์ทุกคนไม่มีทางมีใครมีข้อดีถึงร้อยเราจะมีข้อดีหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วแต่เราในสายตาคนอื่นนะเท่าที่คนอื่นตีความได้ด้วยบางทีอาจจะมีข้อดีมากกว่านั้นแต่คนอื่นไม่มีความสามารถในการมองเห็นก็อีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางที่แบบเราจะต้องเป็นคนที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์คนสักคนหนึ่งถึงจะเลือกอยู่กับเราไปตลอดกาลไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความผิดของเรา ยกเว้นว่าเรามีพฤติกรรมที่ไม่ดีอะไรบางอย่างที่เขารับไม่ได้จริงๆอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง ซึ่งถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอ่ะ การที่ใครสักคนไปจากเราที่แบบอยู่ๆดีกับเรามากแล้วไปจากเราอ่ะมันไม่ค่อยเกี่ยวกับเราหรอกมันเกี่ยวกับเขา แต่เราไปตีความจากความเคยชินเดิมว่ามันน่าจะเป็นความผิดของฉันแหละฉันดีไม่ถึงร้อยเขาก็เลยไป อย่างเงี้ยเข้าใจไหมแต่ถ้าเราเข้าใจความจริงว่าอ๋อไม่เกี่ยวหรอกฉันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละฉันจะมีข้อดีแค่เจ็ดสิบแปดสิบซึ่งคนคนนี้เขาไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกแล้วว่าฉันมีข้อดีเท่าไหร่แต่เขาสนใจว่าเขาจะได้อะไรจากฉัน แล้วพอเขาได้มันไปแล้วหรือเขายังไม่ได้มันพยายามแค่ไหนก็ไม่ได้สักทีเขาก็เลยไป แค่นั้นเอง และการที่ฉันมีข้อดี เจ็ดสิบ แปดสิบ ของฉันเนี่ยฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าด้วยเพราะว่ามันจะมีสักคนหนึ่งที่เห็นความดีนั้นของฉัน ซึ่งคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนในแบบที่พูดจาหวานใส่ฉันทำเหมือนว่าฉันเป็นที่ต้องการเหลือเกินแต่ว่าเขาจะอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหน และฉันจะรับรู้ได้ว่าเขาคือความอบอุ่นของฉัน นั่นแหละคือรักแท้ อืมเนี่ย privilege lady เราจะได้เจอรักแท้ที่ทำให้เรารู้สึกเป็นคนที่ล้ำค่ามากๆเลย ทั้งๆที่คนคนนั้นอะไม่ได้มีพฤติกรรมแบบหวานใส่เราพฤติกรรมเหมือนว่าเราเป็นเจ้าหญิงในฝันของเขาเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่แบบดูล้ำค่าสูงส่งเหลือเกินเขาไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นเลยนะแต่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่ามากๆมาอยู่กับเขา เนี่ยเราจะได้เรียนรู้สิ่งเนี้ย อืมอย่าจมกับอดีตเพราะฉะนั้นอย่าไปจมกับอดีตความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ปล่อยผ่านไปอะไรที่สูญเสียไปแล้วช่างมัน ไม่ต้องไปพยายามแก้ไขแก้ตัวไม่ต้องไปอยากจะได้โอกาสใหม่จากเขาไม่ต้อง เขาไม่ใช่รักแท้ของเรา อืมอภัยตัวเองเห็นไหมไม่ต้องโกรธตัวเองตั้งแต่แรกเพราะเราไม่ได้ผิด ถ้าเรารู้สึกว่าอ่ะสิ่งนี้ฉันผิดฉันควรแก้ไขก็คิดซะว่ามันเป็นจุดที่เราจะสามารถพัฒนาได้ในอนาคตแต่อย่าไปคิดว่าสิ่งนี้แหละคือต้นเหตุคนอื่นก็เลยไม่รักฉันไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเราเจอคนที่รักเราจริงๆอ่ะต่อให้เรามีข้อเสียอะไรเขาจะหาวิธีเข้าใจและอยู่กับเราได้ อืมแต่ว่าตัวเราเนี่ย อาจจะต้องเป็นคนที่พิจารณาด้วยตัวเองเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆตามเจอร์นี่ชีวิตของเราอะไม่ใช่เราจะไม่ยอมรับข้อเสียอะไรของตัวเองเลยฉันก็เป็นของฉันแบบนี้มันก็ไม่ใช่ไงเพราะว่าในที่สุดแล้วเราก็จะเติบโตตกตะกอนความคิดไปเรื่อยๆเองตามธรรมชาติถูกไหมเพราะนั้นการที่เราจะพัฒนาขึ้นเปลี่ยนแปลงนิสัยบางอย่างให้ดีขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่บางอย่างที่เราเปลี่ยนไม่ได้พยายามแล้วมันยังไม่ได้จริงหรือยังไม่รู้วิธีการเปลี่ยนอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่เขารักเราจริงๆอ่ะเขาจะเข้าใจตรงนั้นจะหาวิธีอยู่กับเราได้เอง เราจึงไม่จำเป็นต้องโกรธตัวเองที่เรายังไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้น อภัยตัวเองในสิ่งที่เราไม่ได้ผิดซะ แล้วเราจะมีความรักที่ดีแน่นอนเนี่ยเราจะได้เจอคู่แท้ที่เป็นแบบรักแท้มากๆเลยอืม นี่สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกโอเคค่ะบ๊ายบาย